พี่น้อยอ่ะสวัสดีครับพี่น้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกแล้วก็แฟนหมัดมวยที่ติดตามเช้านี้นะครับ
ครับสวัสดีแฟนมวยที่ติดตามทุกเช้าวันอาทิตย์ ที่เวทีอตก 3มวยดีวิถีไทย
กับมวยดีวิถีไทย ช่อง 36นะ
36
ก็ถ่ายทอดประมาณเที่ยง 15 ปีหน้าเป็นไงพี่น้อยปีหน้ายังเหมือนเดิมไหม
เที่ยง 15 เวลาเดิม ปีหน้าก็ทางวันเสาร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช่องบ้าง แต่ว่าช่องวิถีไทยนี่ยังเหมือนเดิม
คือวันอาทิตย์ยังเหมือนเดิมช่อง 36เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลง
แต่วันเสาร์ในช่อง 9 นี่อาจจะไปเป็นช่อง JKN
ถูกต้อง
อาจจะเป็นเวลาเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนเวลาใหม่
เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วก็
3 ชั่วโมง
ไปแข่งขันม้วนเดียวเลย
<coughs> คือเอา8กี่คู่ทั้งหมดอะ
8 คู่
8 คู่ 3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ถ่ายทอดรวดเดียวเลย
ช่อง JKN เนี่ยนะ
JKN
ก็เริ่มเวลาประมาณ3 โมงกว่ามั้ง
3:45
3:45นะช่
ที่ตั้งไว้
อง JKN นะ
ครับ
อันนี้คือโปรแกรมที่วางไว้สำหรับปี 2567อะนะ
ครับ
ก็รอติดตามใครอยากรู้เรื่องราวข่าวสารจิตเมืองนนท์ก็ไปติดตามทางเพจของ จิตเมืองนนท์ได้เขามีเพจอยู่
แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ปีหน้าไปแล้ว
ขา นะ
ที่เวทีอตก 3 มวยวิถีไทยนี่จะมีมวยรอบ
ครับ มวยรอบใช่ไหม
115 ปอนด์
มวยรอบใครมวยรอบของอะไร
ของไอ้ ปุ๋ยยี่ห้ออะไรของสจ.พิชิตเขาหามา
หามาเขามันเคยมีคือ
รางวัลที่หนึ่งก็ ครึ่งล้าน 500,000 บาท
อ๋อก็คือมีโปรโมเตอร์เข้ามาเอ้ยเขามีผู้สนับสนุน
มีผู้สนับสนุน
มาจากมวยรอบนั่นคือปี 2567 ก็รอติดตามได้รอข่าวสารรอติดตามข่าวสารได้ทางเพจของค่ายจิตเมืองนนท์นะฮะเอ้า
แล้วก็ข่าวดีสำหรับนักมวยที่ชก
ครับ
ทุกวันอาทิตย์มวยที่วิถีไทยนี่
ครับ ครับ
จะมีคณะกรรมการ พิจารณาดุเดือดทุกอาทิตย์
มีดูเดือด้วย
ทุกเดือน
ได้โล่หรือว่าได้เงิน
จะตัดสิน ไ
โล่ด้วย
ด้โทรศัพท์
อ๋
จากวันของผม MBK
อวันของโอม
ระดับเกรด A
เกรดเอ
ผมเป็น
ก็
กรรมการอยู่
ยี่ห้อไหนก็ว่ากันไปนะนั่นคือ
ยี่ห้อกันไหนก็ว่ากันไป
คู่มวยดูเดือด
ดุเดือดทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์นะ
จะจดไว้ให้คณะกรรมการจดไว้
คือแล้วก็
แล้ว 1 เดือนจะตัดสินทีหนึ่ง
เอาหนึ่งคู่
เอาหนึ่งคู่
นั่นคือข่าวสารกับเกี่ยวกับการมวยของทางค่ายจิตเมืองนนท์หรือว่ามวยดีวิถีไทยไม่เกี่ยววันเสาร์วันเสาร์คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
วันเสาร์ก็อีกชุดหนึ่งเอานี่คือวันอาทิตย์วันนี้น้ำหนักเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าก็หลายๆคู่ก็โอเคนะมีอยู่คู่เดียวที่ว่าเกินเยอะหน่อยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูว่าวันนี้คู่แรกวันนี้นะโมคีเล็กออุดรกับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่า105แล้วก็คู่2อาบาเช่เพชร40,000เจอกับพลังเพชรเสียต้อมเกาะล้าน123และคู่รองเป็นบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกับเสือเพชรเกียรตินาวี136กับ138คู่นี้นะ
อีกชุดหนึ่ง ถูกต้อง
แล้วก็คู่เอกนำรายการวันนี้เอาไปพรพิทักษ์สอซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับกับสิงห์สยามพีบุหลายก็126 ปอนด์เป็นไงคู่แรกเปิดหัววันนี้วันเมาคีเล็กออุดรหรือว่าเพชร40,000คู่นี้เขาเจอกับหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเนี่ยไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยชกกันมาก่อน
พอเช้าเมาคีเล็กมาเกินไปปอนด์หนึ่ง
เป็นปอนด์หนึ่ง
ก็ผ่านฉลุยแล้วส่วนในหยกเพชรนี่มาพอดี
มาพอดี
เป็นไงพี่น้อยคู่นี้มุมมองพี่น้อย
คนนี้เมาคีเล็กเพชร40,000หรือออุดรนี่
ครับ
ก็เป็นมวยของเจ้าวิทย์ไม่ใช่สีเสื้อเสียอุดร
ครับ ครับผู้สนับสนุน
เนี่ยเป็นมวยทรหดเป็นมวย
เดิน
นอกได้ในเหนียวหยกเพชรนี่เป็นมวยจังหวะเตะขาต่อยหมัดวงนอกนี่รุนแรง
แต่ได้สูงนะ
ได้สูงกว่าหน่อย
คุณนี่มุมมองพี่น้อยดูแล้ว
ดูแล้วคู่ขี้ผมเห็นผมยังมองเมาคีเล็กออุดรนี่ ดูแล้ว
ดีกว่า
ดีกว่า
แล้วก็บรรยากาศหน้าเสือในเวทีน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยนะ
ได้เปรียบเล็กน้อย
ทำเล็กทำน้อยก็น่าจะเฮฮาไปยังไงคู่นี้น่าจะออกตัวบางทุนได้
บางทุนได้
นะพี่น้อยก็เลยออกมาว่าเมาคลีเล็กน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า
ไปปลายดูแข็งแรงกว่า
ออกไปที่เมาคลีเล็กสำหรับคู่แรกนะมวยดีวิไทยช่อง36มาดูคู่2นะโอ้โหอาบาเช่นี่ก็เพชร40,000เจอกับพลังเพชรเสียต้อมเกาะล้าน123อาบาเช่มาเกินไปปอนด์หนึ่งส่วนพลังเพชรนี่ก็มาพอดีเลย
มาพอดี
มาขาดไปนิดนึง คู่นี้ต้องบอกอาบาเช่นี่ถือว่าเป็นการชกมวยที่น้อยมากนะไม่ถึง30 ครั้งนะพี่น้อย
แต่ว่ามันเก่งไวเกินไป
มันเจอกระดูกเจอมันเจอแข็งๆแล้วมันก็โดนน็อกมันตลอดนะแต่ว่ามันเดินดีมวยเข่านะ
เป็นมวยเข่า
ส่วนพลังเพชรนี่มวยผมไม่เคยเห็นนะเป็นไงบ้างพี่น้อย
พลังเพชรนี่ก็เสียต้อมเกาะล้าน ก็เป็นมวยมาจาก ทางใต้
ครับ
เป็นมวยเข่า เหนียวแน่น
ครับ
มีทุกลูกเลยครับมีทั้งนอกมีทั้งใน
ครับผม
แต่ว่าอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนี่ถึงจะเป็นมวยรุ่นใหม่
ครับ
แต่ว่าเป็นมวยเปิดเกมกล้าออกอาวุธเดินต่อย
กล้าเดินกล้าบี้เดินชน
กล้า
พละกำลังไม่หมดแน่นอน
ไม่หมดครับ วันนี้ผมจะเห็นอาปาเช่เพชรสี่หมื่นเป็นมวยเปิดเกมเดินต่อยหมัด
ครับ
บูดุดันสู้ดี
น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้
น่าจะแจ้งเกิดได้วันนี้
เพราะ 3ไฟหลังนี่ยังไม่ชนะใครดี
ไม่ชนะใครเลย
จะชนะก็โดนทุกที
โดนทุกที
วันนี้พี่น้อยออกไปที่อามาเช่นะ
ครับ
นี่คือสำหรับคู่ที่2นะครับ เอามาดูคู่รองหน่อยคู่นี้แม่มันถูกคู่เหลือเกินบารมีสุจีบมีเกี้ยวมา 135.8 เจอกับเสือเพชรเกียรตินาวีโอ้โหมาเช้ามาไม่น้อยเยอะเกินมา111นะ
โอ้โห
111นี่ผมมาแต่ตี 4:30นะผมเห็นเขาวิ่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะ แสดงว่าเกินประมาณ4 ปอนด์
ดีปอน
แต่เมื่อเช้ามาชั่งปุ๊บเหลืออยู่3 ปอนด์คิดว่าคู่นี้เหนื่อยเลยนะน้ำหนักน่าเหนื่อยนะ
เหนื่อย พิกัด 138นี่มา141เลย
ขนาดต่อ2 ปอนด์แล้วนะ
ต่อ2 ปอนด์แล้ว
ถ้าต่ออีก3 ปอนด์ไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
อย่างน้อยต้องลดให้ได้
ต้องลดให้ได้
ได้เท่าไหร่ไม่รู้
ที่นี่หมดเวลาก็ตี 5ถึง2 โมงเช้า
2 โมงเช้าประมาณ8 โมงนะ
8 โมงหมดเวลา
ก็รอติดตามว่าได้หรือไม่ได้เสือเพชรนะ
ครับ
แล้วมุมมองพี่น้อยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาลดน้ำหนักได้พี่น้อยคิดว่าใครดีกว่าคู่นี้
โอ้บารมีนี่ก็เป็นมวยเก่าประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงร่างกายยังใช้ได้
ครับ จะได้อยู่
เสือเพชรเกียรตินาวีนี่เป็นทหารเรือ
ครับ
ผมดูแล้วเหนื่อย
เหนื่อยนะวันนี้นะ
เพราะชกไวเที่ยง 15เอง
ครับ10 โมงครึ่งนะครับเวทีแล้ว
ใช่
เหนื่อยนะ
เหนื่อย
ก็ยังไงแต่บารมีก็เนื้อตัวไม่ใช่เท่าไหร่เมื่อเช้าอ่ะ
ไม่เท่าไหร่เป็นมวยเก่า
เนื้อตัวก็ไม่ใช่ว่าสู้ดีเท่าไหร่ นะ
แต่ว่าน้ำหนักสบาย
แต่ว่ามันเนี่ยมันกินไอ้ตรงน้ำหนักนี่แหละ
ครับ
กินไอ้ตรงที่ลดน้ำหนักนี่นะพี่น้อยก็เลยออกไปที่
บารมี
บารมีซูจิมีเกียวนะ
ครับ
มาดูคู่เอกครับพรพิทักษ์ซูจิมีเกียวกับสิงห์สยามพีบุหลายแม่วันนี้เสียทอนส่ง2ตัวเลยนะเมื่อวานก็ส่งไปตัวหนึ่งเรียบร้อย จะกินไปอยู่แล้วนะ
ครับ
โดนเตะก้านคอข้ามมุมก็เลยแ
ปลายยกสี่ไปโดนเตะเข้าหน้า
พ้สบายเลย
แพ้สบาย
ไป 6-7-1 นะ
6-7-1 แล้ว
คู่เอกวันนี้เอาเป็นไงพรพิทักษ์กับสิงห์สยามพอเช้ารูปร่างเนื้อตัวผมว่าคุกขี้สูสีนะวันนี้ 126ครับก็มาพรพิทักษ์มา
คู่นี้
126.2 ส่วนสิงห์สยามมา 126.3 มุมมองพี่น้อยคู่นี้คู่เอกอ่ะ
บอลพิทักษ์ก็เป็นมวยเก่า เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยวางแข้งดี
ฮะ ครับ
เก๋าเกม สิงห์สยามพีบุหลานี่ของหนุ่มน้อย
ครับภูเก็ต
เป็นมวย จังหวะเตะต่อยรุนแรง วันนี้ผมยังชอบสิงห์สยามพีบุหลาย
ชอบลูกไหน
หนุ่มแน่นร่างกายหนุ่มแน่นสดกว่า
เดินน่าจะเดินบทไอ้เจ้าพรพิทักษ์พรพิทักษ์นี่หายไปหลายเดือนนะ
เดินบทครับ หายไปหลายเดือนแล้วเป็นมวยเก่าด้วย
แต่วันนี้เอาสิงห์สยามนี่เอาพละกำลัง
พละกำลัง
ไปวัดไปบทไปบี้
มีฮึดตลอด
แต่ถ้าไม่เดินบทเดินบี้นี่เสร็จพรพิทักษ์ได้
เขา พอพิทักษ์วางแข้งดี
แข้งซ้ายดีมาก
แข้งซ้ายดีมาก
ฉะนั้นสิงห์สยามก็ต้องออกเดินบทเดินบี้พี่น้อยก็เลยออกสิงห์สยามพีบุญหลายอ่ะสี่คู่พี่น้อยคู่แรกพี่น้อยออกเบาคีเล็กคู่ที่สองอาปาเช่
สิงห์สยาม อาปาเช่
คู่ที่สามคู่รองออกบารมี
บารมี
คู่ที่สี่อ
สิงห์สยาม
อกสิงห์สยามน่าจะได้น่าจะเป็นมวยรองวันนี้นะ
ครับ
อ่ะสามตัวของพี่น้อยเป็นไง
สามตัววันนี้ก็ชอบ อาปาเช่
อาปาเช่
แล้วก็
บารมีแล้วก็สิงห์สยาม
บารมี สิงห์สยาม
อันนี้คือสามตัว
สามตัว
ถ้าสองตัวของพี่น้อย
สองตัวของผมก็ ชอบบารมีกับสิงห์สยาม
บารมีกับสิงห์สยามสองตัวนะ
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่าในสี่คู่เนี่ยตัวเดียวโดดๆไปไง
ตัวเดียวโดดๆก็ ถ้าเสือเพชรชกได้นี่บารมี
แต่บารมีนะ เอาคู่อื่นดีกว่าเอาคู่เองดีกว่า
เอาคู่เอกดีกว่าแน่นอนสิงห์สยาม
ชอบตัวเดียวคือสิงห์สยามวันนี้นะ
สิงห์สยามครับ
นี่คือมุมมองของพี่น้อยวันนี้สี่คู่นะเอาช่องวิทยุเป็นไงไอ้
แล้วก็ ฟังทางไลฟ์สดของผมกับคุณเอคุณเคแล้ว อย่าลืมเปิดวิทยุฟัง ทุกวันเสาร์อาทิตย์
สองตัวรวย
สองคู่รวย
อ๋อสองคู่รวย
แล้วก็แจ้งคู่มวยที่มีการถ่ายทอดทุกรอบทุกช่องเสาร์อาทิตย์
ครับครับ
ณสถานีวิทยุจส1คลื่น657ระบบ AM
คลื่น657ระบบ AM นะ
ตั้งแต่9โมงเศษๆไปถึง10โมงเช้า
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
เข้าไปฟังได้
ฟังได้เลยครับ
AM ยังมีอยู่นะ
AM ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะ
คลื่น657
แต่บ้านนอกอาจจะฟังลำบากหน่อยมั้ง
บ้านนอกฟังไกลคลื่น67นี่ฟังได้ไกล
อ๋อพอได้ไกลนะ
บ้านนอกชอบฟังแต่ AM คนกรุงเทพนี่ส่วนมากจะฟัง FM
AM
ครับ
นะ657นะ
657
เอาทีนี้คู่เอกนำรายการของช่องเจ็ดสีพี่น้อยมุมมองพี่น้อยระหว่างใครใครอะไร
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์สอนสมานการเม้นกับใครอะ
เพชรนางงามวีเคเขาใหญ่
ร้อยเท่าไหร่ร้อยอะไร
คุณนี้ต่อย124
ตอนนี้น้ำหนักช่องเจ็ดสีน่าจะผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คู่เอกช่องเจ็ดสีพี่น้อยชอบใคร
ชอบเอกลักษณ์สอสมานกาเมน
เพ ราะว่า
เป็นมวยเข่า
เดิน
ชกอยู่สม่ำเสมอ
วินาทีทองดี
วินาทีทองดี
น่าจะชนะไอ้เจ้า
เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่
พี่น้อยก็ฝากช่องเจ็ดสีไว้หนึ่งตัวนะฮะเอกลักษณ์สอสมานการเม้นนะฮะเอาละนี่คือทัศนวิจารณ์
ครับ
ทัศนวิจารณ์ต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ชี้ตัวชนะนะ
ไม่ใช่ครับ
คาดการณ์คิดว่าเดาว่ามันน่าจะเป็นเหมือนที่เราคิดอย่างนี้
มันแล้วแต่พรสวรรค์ของใครครับ
แล้ววันนี้ก็มารอติดตามช่อง PPTV 36 ฝากวิทยุของพี่น้อยแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ครับวันนี้เวลา9 โมงเศษๆก็อย่าลืมเปิดวิทยุ วิทยุนี่ธานินวิทยุเก่าๆก็ฟังได้
ครับผม
คลื่น657ระบบ AM เสียงดังฟังชัด657นี่อยู่ เอกกรมสื่อสารสะพานแดงบางซื่อ
ครับผม
ฟังไปได้ไกล
ไปรอติดตามฟังพี่น้อยได้2คู่รวยนะ
ครับ2คู่รวย
วันนี้ขอบคุณพี่น้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับรวยๆครับ